ให้ยาย
กินได้นิดนึงก็เลยมันเหลือจะเอาไปให้ไก่
อ๋อกินข้าวกับเหรอ
จ้ะมัน มันฝานออกทำไมฝานกินตั้งเม็ดมันก็กินไม่ได้
โอ้ อาบแม่นะ
จ้ะ
ไม่ได้กับแม่แล้วดี
หยุดไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
หนูเคยทำไอ้
ไม่เป็นไรลูกยังไงก็ลูกแม่
ขอแม่เกินนะ
แม่หน่อยก้มลงกราบกับพื้นเลย
มะลิพี่เขาทำแบบนี้ค่ะทำ
แม่คนเดียวแม่ก็เลี้ยงลูกมาจนนี่เลย
คุณแม่นี้ ลูกนี้พิการทั้งสองคนใช่ไหมครับ
หอบแล้ว
ถ้ามันจะสำเร็จได้ คุณยายต้องยิ้มหวานๆให้ผมก่อน คุณยายยิ้มให้ผมหน่อย ยิ้มหวานๆหวานที่สุดในชีวิต หวานที่สุด
ยิ้ม ยิ้มได้แค่
ยิ้มปากก็ยิ้มน้ำตาก็ไหลเนาะคุณยายเนาะ
น้ำน้ำตาเด็ก
ครับ ยิ้มหวานๆให้ผมหน่อย ยิ้มอีกครั้งหนึ่งยิ้มสามครั้ง โอเค คุณยายพนมมือขึ้นนะ หลับตาห้ามดูห้ามมองอะไรทั้งสิ้น ผมจะเสกแบงค์ยี่สิบให้ให้คุณยาย เดี๋ยวผมจะท่องคาถา สาธุด้วยความดีทั้งหมดที่ทำมา อปัตติโท อปัตติเทเทนะ เฟื่อง เฟื่องให้แบงค์ยี่สิบของคุณยาย เปลี่ยนสีด้วย เฟื่อง เมื่อกี้คุณยายมีเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
อ่า คุณยายแบมือเลยครับ อันนี้คือของคุณยายใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว ยายลืมตาได้ครับ นี่ของคุณยายใช่ไหมแบงค์ยี่สิบ เห็นไหม กลายเป็นแบงค์พันมาหนึ่งแบงค์
ค่ะ
อ้าว กลายเป็นแบงค์ร้อยมาอีก หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน รวมทั้งหมด สองพัน บาท มาที่ผมนับให้
หลังเบิ้ง
วันนี้เป็น
เออก็ลูกฉันก็เลยให้
วันนี้เป็นวันแม่นะ
จ้ะ
วันนี้ต้องต้องมีความสุขนะคุณยายนะ
ก็เลยให้ลูกไป จ้ะ
เป็นวันแม่ลูกก็มาไหว้แม่แล้ว นะ มีความสุข เปลี่ยนสี หลับตาด้วยครับ ถ้าไม่หลับตามันไม่แบ่งไม่ไม่เปลี่ยนสีนะ หลับเด้อ อ้ามือออกเดี๋ยวผมจะท่องคาถานะ โอมอปัตติโทอปัตติเทเทพ่วง พ่วง คุณยายแบมือเลยครับ อ้าวลืมตาออกของคุณยายมีกี่บาท
ยี่สิบ
ยี่สิบ เห็นไหมผมเสกให้อีกห้าร้อยแบงค์ยี่สิบมันงอกมาอีกห้าร้อย สุขสันต์วันแม่นะครับคุณยายครับขอให้มีสุขภาพตกใจหมด สู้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  สู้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 
เสกเงินให้ใช่ไหม
จ้ะ
เป็นยังไงคะ
ดีจ้ะ
แปลกใจไหมเงินมาจากไหนกู้ภัยมาเสกเงินเนี่ย
ไม่รู้จ้ะ มาถึงเห็นอยู่ในมือฉันมีแค่ยี่สิบบาท พอตะแกให้ ให้ลืมตาขึ้นก็เห็นเงิน เห็นเงินอยู่ในนี่
ตอนแรกมีเงิน ตอนแรกมีเงินอยู่ยี่สิบบาท
จ้ะ
เขาให้หลับตาใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วพอลืมตามา เปลี่ยนยี่สิบบาทเป็นเท่าไหร่คะคุณยาย
สองพันจ้ะ สองพันก็ยี่สิบบาท จ้ะ
มีสองพันมาเพิ่มใช่ไหมคะ
จ้ะ
ยาย
เราไปซื้อตับไก่มาไว้ให้ลูกแล้วก็ ซื้อไอ้นี่ รอไอ้รอไอ้ กระเทียมเขายังไม่มาเลยเขาอยากวันแม่แล้วว่าเขาไม่ได้มา
อ๋อซื้อของแห้งเหรอ
ไปซื้อตามบ้านค้ามันก็แพง
ไหมได้เงินวันนั้น
ดีใจจ้ะดีใจมากๆเลย คุณพระคุณเจ้ามาโปรดจ้ะ โปรดสัตว์ผู้ยาก